จากภาพการแถลงเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับคุณผู้ชมคนแถลงนี่ก็คือพลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็เป็นผบ.ตร.คนปัจจุบัน
ค่ะ
ส่วนที่ยืนเคียงข้างทางด้านขวาของหน้าจอเมื่อสักครู่ก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสก็จะเป็นผบ.ตร.คนใหม่
ใช
ช่วงนี้เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงรอยต่อที่จะมีการเปลี่ยนผ่านนะครับท่านเดิมก็จะเกษียณอายุราชการก็เหลือเวลาอีกสักประมาณ
่
4-5 วัน
ค่ะ
ก็ใจหายเหมือนกันนะถูกต้องแล้วก็คนใหม่ก็จะมาสารงานต่อภารกิจที่สำคัญนะครับของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้หลายท่านบอกว่าโอ้โหพบเจอกับเครื่องใช้นะคะทั้งเป็นสินค้าอุปโภคแล้วก็มีของกินที่เป็นสินค้าบริโภคด้วยที่เป็นของลอกเลียนแบบหรือว่าของปลอมนั่นเองคุณอั้นนะคะหลายคนออกมาบอกว่ามิจฉาชีพก็เยอะของปลอมก็เยอะทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของเครื่องใช้ที่เราเรียกกันว่าเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์นั่นเองนะถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนอากาศจะไม่ได้ร้อนมากนะแต่หลายๆท่านก็ยังคงใช้เครื่องปรับอากาศกันอยู่นะคะคุณผู้ชมโดยปกติเวลาเราจะไปซื้อนะคะเครื่องปรับอากาศแบบนี้เราต้องดูมาตรฐานนะคะที่เขาได้รับด้วยเช่นเครื่องหมายมอก.นะคะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยนะคะล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็ได้เข้าไปตรวจจับแอร์เถื่อนค่ะเป็นเครื่องปรับอากาศเถื่อนหรือว่าของปลอมนะคะคุณผู้ชมโดยใช้เครื่องหมายมอก.ปลอมมูลค่าความเสียหายตอนนี้นะคะมากกว่า10ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชค่ะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะได้มีการมอบหมายให้พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็มีการสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเข้าไปทำการตรวจยึดเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ GREE ก็คือ GREE เนี่ยนะคะจำนวนหลายสิบเครื่องเลยค่ะมูลค่าความเสียหายเกือบ10ล้านบาทจากไซต์งานก่อสร้างคอนโดหรูในเขตเมืองพัทยาที่มีการนำเข้ามาโดยไม่ได้ผ่านการได้รับอนุมัติจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.นะคะแล้วก็ยังมีการตรวจสอบเนี่ยค่ะพบว่ามีเครื่องปรับอากาศบางส่วนติดฉลากแสดงเครื่องหมายมอก.ด้วยแต่ฉลากเครื่องหมายมอก.ไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็นำส่งเจ้าพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยสืบเนื่องจากบริษัท กรี อิเลคทริค ไทยแลนด์ ได้รับแจ้งข้อมูลจากกลุ่มลูกค้าที่มีการติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ GREE นี่แหละค่ะขนาด 18,000 BTU นะคะ ทางบริษัทเนี่ยนะคะก็เลยได้มีการส่งพนักงานเข้าไปตรวจสอบที่ไซต์งานหรือว่าที่หน้างานแห่งหนึ่งนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นโครงการคอนโดหรูกลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี และเมื่อส่งพนักงานเข้าไปตรวจสอบไปนะคะ พบว่าเครื่องปรับอากาศที่ทำการติดตั้งเนี่ยเป็นเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ GREE แต่ว่าไม่มีฉลากของทางบริษัท กรี อิเลคทริค ไทยแลนด์อยู่อะค่ะ
ครับ
นะไม่ได้มีติดยี่ห้อไว้ ทางบริษัทจึงเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย คือบริษัทเขาก็เน้นย้ำว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากสมอ.อย่างถูกต้อง ก็คือได้รับอนุญาตจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมถูกต้องเรียบร้อยแล้ว จึงเกิดความสงสัยและทำการตรวจสอบไปพบว่าเครื่องปรับอากาศดังกล่าวไม่ได้เป็นเครื่องปรับอากาศที่ถูกจำหน่ายจากทางบริษัทค่ะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศดังกล่าวนั้นยังไม่ได้ผ่านการตรวจและการอนุญาตให้นำเข้าจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอ.ซึ่งทางบริษัท
อืม
กรี อิเลคทริค ไทยแลนด์จึงได้แจ้งข้อมูลมายังเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนั่นเอง
ครับคือจะบอกว่าเป็นยี่ห้อที่ <laughs> ผมใช้อยู่ตอนนี้เหมือนกันนะสำหรับยี่ห้อ
อ๋อ
GREE นี้นะครับแต่ว่าฟังจากข่าวก็คือคอนโดหรูที่พัทยาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าลักลอบเอาแอร์เนี่ยไปติดแต่ว่าไม่มีเครื่องหมายนะครับมอกหรือว่าสมอกำกับอยู่นะครับซึ่งบริษัท
ใช่ ค่ะ
กรี อิเลคทริค ไทยแลนด์เนี่ยเป็นผู้ได้รับอนุญาตในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวได้รับแจ้งก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ค่ะ อ่า
นี่นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็เป็นภาพระหว่างที่น่าจะเป็นการตรวจสอบนี่นะครับก็เป็นแอร์ขนาด 18,000 BTU ปกติมันก็จะมี
ค่ะ
9,000 12,000 อันนี้ 18,000 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช
อาจจะเป็น่ห้องที่นะครับมีขนาดความกว้างนะครับขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับหลายตารางเมตรเพราะว่าไปติดในคอนโดอย่างที่บอ่กใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามากกว่านี้ก็จะเป็น
อืมค่ะ ใช
20,000 BTU 20,000 กว่า
ค่ะ
ตามขนาดของห้องนี่นะครับคุณผู้ชม
อ๋อ
อ่ะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยคือบางทีเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้สังเกตสักเท่าไหร่โดยเฉพาะคนที่ไปซื้อคอนโดบางทีเนี่ย
อืม
คือเขาติดมาให้แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็คือต้องมาเปลี่ยนทีหลังแต่ส่วนใหญ่ถ้าซื้อไปด้วยเนี่ย
อ่า
ก็น้อยคนก็คงไม่เปลี่ยน
ใช่
ใช่ไหมฮะสำหรับแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศนั่นเองนี่นะครับถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติก็คงจะต้องแจ้งไปที่บริษัทที่เขามีอำนาจก็จะดีที่สุดนั่นเอง
ถูกต้อง เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งครับ
ครับกองกำกับการ3นะครับจะมาแถลงข่าวการ จับกุมนะครับแอร์เถื่อนนะครับ ซึ่งกองกำกับการ3เราเนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ร้องนะครับ บริษัท GREE ไทยแลนด์นะครับ ว่าคอนโดหนึ่งนะครับในย่านพัทยานะครับ มีการลักลอบใช้แอร์ ซึ่งคาดว่าจะไม่ได้รับมาตรฐานของมอก.นะครับ เอาไปติดตั้ง และจัดจำหน่ายเป็นห้องชุดนะครับ ทางกอง3เราเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นที่เราตรวจสอบเนี่ย ไปถึงเราได้ตรวจสอบตัวคอมเพรสเซอร์ตัวเครื่องนะครับ ไม่มีการติดเครื่องหมายมอก.แต่อย่างใดนะครับ จากนั้นจึงได้ทำการส่ง serial number หรือว่าเลขประจำเครื่อง ไปกับ ส่งกลับไปให้กับบริษัทนะครับ ช่วยในการ reconfirm อีกทีหนึ่งว่า เลขเครื่องเหล่านี้เป็นของบริษัท GREE ไทยแลนด์หรือเปล่านะครับ จากการตรวจสอบในสารระบบของบริษัท GREE เองเนี่ยก็ไม่พบเลขเครื่องดังกล่าวนะครับ เราจึงได้ทำการยึด แอร์ทั้งหมดที่เราตรวจสอบได้นะครับ เอามาไว้ และเพื่อจะดำเนินการต่อไปนะครับ และจากการสืบต่อมาเนี่ยเราได้พบอีกว่า มีการปลอมฉลากของบริษัท GREE ไทยแลนด์ด้วยนะครับ แต่มันมีเนื้อหาหรือข้อความบางประการเนี่ยซึ่งมันไม่ตรงกันกับของ GREE
ในฝั่งของ GREE เราเองเราก็รับทราบนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้า GREE เนี่ยเครื่องปรับอากาศเนี่ยมีการนำเข้าอย่างไม่ถูกต้องหรือผิดกฎหมายเนี่ยในหลายช่องทางนะครับ แล้วก็ไอการที่นำเข้าไม่ถูกต้องอย่างผิดกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือไม่มีฉลากมอก.นะครับ ซึ่งผู้บริโภคที่แจ้งมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีฉลากเนี่ยทำให้สินค้านั้นๆน่ะมีความไม่ปลอดภัยนะครับแล้วอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้นะครับ ซึ่งในฝั่งของเราเองในฐานะตัวแทนบริษัท GREE ฮะก็อยากจะขออนุญาตเป็นตัวแทนร่วมกับทางปคบฮะชี้แจงรายละเอียดให้กับผู้บริโภคว่ามันมีข้อควรระวังหรือข้อควรดูอะไรบ้างนะครับ อย่างข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของฉลากมอก.เนี่ย มอก.เนี่ยอยากให้ผู้บริโภคดูว่าฉลากเนี่ยมีติดที่ตัวเครื่องไหมนะครับเพราะว่านั่นหมายถึงว่าถ้าไม่มีเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเครื่องนั้นๆเนี่ย มีทั้งเรื่องของไม่ได้มาตรฐานเอ่ย ทั้งไม่ได้มาตรฐานเอ่ยนะครับอย่างตัวฉลากนะครับ อย่างตัวฉลากเนี่ยนะอันนี้คือฉลากถูกต้อง นะฮะคือมีภาษาไทยชัดเจนชี้แจงอยู่ว่าขนาดเท่าไหร่กินไฟเท่าไหร่นะครับส่วนอันนี้คือตัวที่ฉลากไม่ถูกต้องนะครับก็จะรายละเอียดน้อยมากแล้วก็เป็นไม่ใช่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้คือตัว indoor นะครับ ส่วนตัว outdoor ก็เนี่ยฮะ สังเกตง่ายๆที่ตัวนี้เลยนะครับอย่างถ้าฉลากที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่ใช่เป็นภาษาไทยนะครับส่วนฉลากที่ถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยและมีตรามอก.ติดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น อันแรกนะครับข้อแรกที่ผู้บริโภคเนี่ย สามารถดูได้ง่ายๆสำหรับเบื้องต้นเลยนะครับ ส่วนข้อที่2เลยก็คือที่ทางบริษัทเราอยาก จะชี้แจงกับทางฝั่งของผู้บริโภคก็คือเรื่องของตัวแทนจัดจำหน่ายครับอยากให้ดูตัวแทนจัดจำหน่ายที่น่าเชื่อถือสามารถดูได้ผ่าน Facebook นะฮะอย่างของถ้าเป็นแบรนด์ GREE เนี่ยก็ดูที่ GREE ไทยแลนด์ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแทนจัดจำหน่ายที่ถูกต้องเนี่ยทางผู้บริโภคสามารถทวงถามใบอนุญาตนะครับในการที่จะผ่านมอก.จากตัวแทนจัดจำหน่ายนั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่2ที่เราอยากจะแนะนำนะครับ ส่วนข้อที่ 3 เลยก็จะเป็นเรื่องของราคานะครับ ถ้าสมมุติว่า ผู้บริโภคไปซื้อแล้วรู้สึกว่าเครื่องปรับอากาศตัวนั้นมันถูกดีเนี่ย บางทีต้องอยากให้ดูนิดนึงว่า ถ้าถูกแล้วเนี่ยมันไม่มีมอก.มันก็อาจจะมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยที่อยากให้ระวัง แล้วก็ราคาก็อยากให้มันสมเหตุสมผลด้วยนะครับ สุดท้ายเลยสำหรับเครื่องปรับอากาศเลยก็เรื่องของการรับประกันแล้วก็การบริการหลังการขาย ถ้าซื้อกับผู้จัดจำหน่ายที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีการบริการหลังการขายที่ดีนะครับ อย่างบริษัทเราเองเรารับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีอะไหล่ 5 ปีให้กับ เครื่องปรับอากาศแบรนด์ GREE ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคเองก็จะรู้สึกสบายใจที่ซื้อสินค้าเรานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ 4 ข้อที่เราอยากจะแชร์กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศในอนาคตครับผม มันก็จะมีความแตกต่างหลายอย่างเลยครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ทดสอบกับมอก.เนี่ย BTU ก็อาจจะไม่ถึง ค่าการกินไฟก็อาจจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ผู้บริโภคคำนึงในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ควรได้รับการอบรมที่ถูกต้องจากทางบริษัท เพราะว่าถ้าสมมุติว่าติดตั้งไม่ถูกต้องเนี่ย ความเย็นก็อาจจะไม่ได้ แล้วก็ระบบไฟที่ต่อไม่อย่างถูกต้องเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ
ต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าใครนะครับเป็นคนนำเข้าใครเป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ ถ้าเกิดนำเข้า2 ปี 2 ล้านนะครับ ในของจัดจำหน่ายก็คือ1 ปี 1 ล้านครับ แต่ตัวนี้เราต้องตรวจสอบเอกสารแล้วข้อมูลที่ชัดเจนก่อนว่าใครต้องรับผิดชอบในส่วนไหนอย่างไรนะครับ สิ่งที่อยากจะเตือนผู้บริโภคนะครับ การเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราอย่ามองเรื่องราคาเป็นตัวหลักนะครับ เรา มองเรื่องมาตรฐานและความปลอดภัยของเราเป็นหลักนะครับ เราอย่าเอาสิ่ง ตัดสินว่าราคาต่างกัน 20% ถูกกว่า แต่กลายเป็นว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอาจจะเสียทรัพย์สินบ้านทั้งหลังเลยก็ได้ถ้าเกิดมีการลัดวงจรของไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ครับผม เราดำเนินการต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีการขายตามแพลตฟอร์มนะครับ ทางออนไลน์หลากหลายช่องทางนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานจริงมากนะครับ ในการดูไลฟ์สดหรือว่าดูออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นว่าสภาพสินค้าดูดีใช้ได้ กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเจอกันบ่อยๆ ในการร้องเรียนเข้ามานะครับว่า ของไม่ตรงปก วัสดุ ไม่เหมาะสมในการที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ จะทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงนะครับ ต่อการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ
ตอนนี้ครับอยากให้เราทางเราเนี่ยชี้แจงนิดนึงว่าส่วนที่แตกต่างของเครื่องที่ลักลอบนำเข้า กับเครื่องที่ได้รับมาตรฐานมอกครับตอนนี้อยากให้สาธิตนิดนึงว่าในส่วนที่ตัวที่เป็น fan coil unit เนี่ยมีส่วนต่างยังไงครับ